สวัสดีครับ ผม Jugggaduey นะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Metal Slug Awakening กับ part ที่ สิบ นะครับผม จาก part ที่ เก้า เราเจอกับเรื่องใหญ่แล้วนะฮะ อีเลียถูกจับตัวไปนะครับผม อัญมณีทั้ง สี่ ถูกชิงไปอีกครั้งนะครับผม และตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะต่อกรกับฟาโรห์ได้ยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราไปเอาใจช่วยกันเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เข้าเกมมาแล้วนะฮะ อ่ะครับผม ยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับอามีนก่อนแล้วกันนะครับ ก็ใครเข้ามาแล้วนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเป็นกำลังใจให้กับ Jugggaduey ด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคมาแล้วฮะ
บ้าจริง ฉันจะทำลายพีระมิดนั่น แล้วก็ช่วยอีเลียออกมา
ไม่มีประโยชน์ พีระมิดถูกผนึกไว้ทุกด้าน มีทางลับเดียวที่นักบุญใช้เข้าออกเท่านั้น หลังจากเซลีนจากไป ก็ไม่มีใครรู้ตำแหน่งของมันอีก
ทางลับพีระมิด ฉันว่าฉันรู้นะ
ไลลารีบบอกมาเร็ว
พ่อของฉันเคยบอกว่าสุสานของฟาโรห์ในปลายยุคของเมืองคัมเต้ยังสร้างไม่เสร็จ พีระมิดที่กำลังก่อสร้างจะต้องมีอุโมงค์สำหรับคนงานเดินเข้าออก เหล่านักบุญอาจใช้เส้นทางนี้ก็ได้
ตำแหน่งของอุโมงค์ก็อาจจะอยู่ในบันทึกของงานวิจัยสิ่งก่อสร้างโบราณ
ถูกต้องเลยล่ะ ฉันจะไปดูเอง นายกับลุงไปรวมตัวกับกองทัพและกองกำลัง เพื่อเตรียมการโต้กลับได้เลย
พี่อาเมีย พี่ไหวไหม
วางใจเถอะ จนกว่าจะช่วยลูกสาวออกมาได้ จะไม่ยอมตายเด็ดขาด
เยี่ยมมาก เดี๋ยวเรากลับไปคุยกับวิกเตอร์ซัลลิแวน เอ้ยนั่นไม่ใช่ อันนั้นอันชาร์ตโอเค โทษทีคนละเกมฮะ <laughs> อย่าลืมกด sub ให้ด้วยเด้อ อ่ะ กลับมาที่เมืองแล้วครับ ฮัลโหล วิกเตอร์
ท่านครับ เราเจอปัญหานิดหน่อย ตอนนี้อัญมณีทั้งสี่และอีเลียอยู่ในมือของฟาโรห์แล้ว ผมขอนำทีมเข้าไปในพีระมิดเพื่อช่วยอีเลียออกมา
ลุยได้เลย ศูนย์ใหญ่ของเราจะคอยสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่
ฮัลโหล ใครโทรมา
มาโค หาทางลับเจอแล้ว อยู่ใกล้ๆรูปปั้นสฟิงซ์
อย่างนี้นี่เอง มันไม่เคยง่ายเลยสินะ
ฉันได้แจ้งกับลุงอาเมียให้แล้ว เขาจะไปเจอนายที่รูปปั้นสฟิงซ์
เจอฉันเหรอ แล้วเธอล่ะ
ฉันอยากจะเห็นด้านในของพีระมิดใจจะขาดแล้ว ไปเจอกันข้างในเลย
เฮ้ย มันจะดีเหรอเลยล่ะ เป็นผู้หญิงคนเดียวด้วยนะ โอ้โห ผุดขึ้นมาเพียบ ไม่เป็นไร เราไม่กลัว เพราะเราคือพระเอก ไปกันต่อกับด่านที่ เก้าขีดหนึ่งนะฮะ ท้าสู้เลยครับ กำลังโหลดครับ เพราะกำลังไป มาเริ่มกันเลย โอ้โห
พันตรีคุณนำทีมบุกเข้าพีระมิดไปได้เลยทีมหลักพร้อมสนับสนุนคุณทุกเมื่อ
รับทราบครับท่าน เฮ้ย
ระวังตัวด้วย
โจมตีเต็มกำลังเพื่อเมืองคำเต้เพื่อเมืองคำเต้
เอาละมึงรอบนี้มันกันเต็ม อะไรวะทำไมมีแค่กูคนเดียว <laughs> เฮ้ยไม่ใช่สามคนโทษทีเมื่อกี้เห็นยืนกันเต็มเลยเฮ้ยทำไมลงมาแค่สามคนเอง เฮ้ย ไม่เป็นไร เรามาโค้ไม่หวั่น เรามาโค้ไม่หวั่น เฮ้ยผีเสื้อผีเสื้อละเจอระเบิดเอ้ยโดดมาทำไมเนี่ย โดดมาทำไมยิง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 เป็นไงเป็นไงเป็นไงเรียบร้อยอ่ะ นี่ไงเจอยิงยิงเข้าไป เฮ้ยมาแล้วไอหมาบ้า มีมัมมี่ด้วยมัมมี่มัมมี่เป็นไงเล่าโถ่เอ้ย หมาโอ้ยก้อนหิน ยิงวัดค้างคาวค้างคาวมากระเต็บเอ้ยล่วงล่วงล่วงชิบหาย ชิบหายอุ้ยล่วงเอาเอาเอา <laughs> อะไรวะเนี่ยเอา <laughs> โอ้โดดยากเหลือเกิน โอเคเอาใหม่ตั้งสติเออเบิร์นสองที อากาศดีจังเลยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เออมาแล้วตัวอะไรนะไอ้ไห ไหผี เออเจอสารกระสุนปัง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  เฮ้ยตายสายไหผีห้ามกวนนะเฮ้ยมัมมี่ยิงธนู มัมมี่ยิงธนูถึกนะถึก แม่งยิงแม่นซะด้วย นี่ไงนี่ไงเอ้ยมันหยอดมันหยอดเล่นลูกหยอดละนี่ไงเป็นไงเล่าโถ่เอ้ย อ่ะเปลี่ยนเป็นน้องนาเดียครับ นี่เผาเผา เผา เผาทุกสิ่งทุกอย่างมัมมี่ต้องโดนเผา เออชาปนกิจในคาบมัมมี่ครับผม อ่ะ ไม่ต้องใช้พาสวดเมื่อกี้เจออาลาดิน ให้เหรียญมากันเพียบเลยฮะ โอ้กว่าจะขึ้นมาได้นี่ไง เอ้ยไอ้ไหผีไอ้ไหผีนี่ไงยิงยิงยิง เจออืมต้องอดอาหารแล้วอ่ะ ขอของหน่อย อะไรวะน่ะ ไม่รู้อะไรครับ ที่รู้คือมันแปลกไป เปลี่ยนเป็นมาโคยิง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 นี่ไงบอลลูนล่วงครับผมเจอมาโคเข้าไป อ่ะ น้องนาเดียวิ่งไปต่ออืมเผาเผา เฮ้ย อันนี้มันโอ้โหแม่งมากันเยอะว่ะรอบนี้อ้ายลูกเด้ง เฮ้ยปืนอย่างนี้มันเด้งได้ด้วยเหรอวะ ชิบหาย ขอของหน่อยโอเคเยี่ยมเจอเผา อืมมามาเผาเผา ลูกเด้งไอ้ลูกเด้งเอ้ยชิบหายตัวเต็มๆเลยแม่งยิงโคตรแม่น
โอเค
ระวังระวัง มาลูกไฟอืมเจอ เป็นไง เรียบร้อยครับผมว้า เฮ้ยรถถังอะไรอีกเนี่ย
โอเค
อ๋อเฮ้ยมันปล่อยลูกกลิ้งมาวะ <laughs> เมื่อกี้ลูกเด้งอันนี้ลูกกลิ้งเออ มา รู้สึกรอบนี้แม่งจัดหนักจังเลยจัดหนักโอ้โหแม่งมาทุกทิศทุกทางมาทุกทิศทุกทางยิงยิงอืมแตกแล้วอีกหนึ่งเหลืออันสุดท้ายเรียบร้อย โอ้โห ต้องใช้น้องเอลี่บ้างแล้ว ตัวอื่นเลื่อนรถไปเยอะ เฮ้ยอะไรอะ โหของโปรยตามทางเพียบเลย เก็บของอาฮะหวานหมู ขอบใจสำหรับอาหาร โอ้โหรถถังล้อมหน้าล้อมหลังเลยว่ะ ชิบหาย
โอเค
เข้ามาฝั่งนี้แม่งจัดเต็มจริงๆว่ะ
ได้เวลาสาดกระสุน
เจอสาดกระสุนหน่อยปัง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 หมดแล้วโอ้โหแทบทำอะไรมันไม่ได้เลย โอ้โห บางๆเราต้องไปอัปเกรดซะแล้ว รู้สึกปืนเราไม่ค่อยแรงพอ แตกเรียบร้อยเป็นไง นี่ไงเจอนวมติดไอพ่น นวมติดไอพ่น เฮ้ยปัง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 นี่ไงเจอระเบิดเข้าไปเรียบร้อยครับผม กว่าจะผ่านโอ้โห เริ่มถึกแล้วนะพวกมันอะ โอ้ เอาแล้ว จบ part นี้ผมว่าต้องไปอัพบ้างแล้วแหละ สามเก้าแล้วเย้สามเก้าแล้วเว้ย ฮู้ โอเค คุยกับไลลาฮะ
พีระมิดนี่มันดูล้ำสมัยจริงๆ เจ้าพวกกลไกพวกนี้เทคโนโลยียุคปัจจุบันยังสู้ไม่ได้
ไม่รู้ว่าตอนนี้อีเลียเป็นยังไงบ้าง
ไม่ต้องเป็นห่วงไป ฉันเชื่อว่าอัญมณีทั้งสี่จะปกป้องเจ้าของของพวกมัน
ขอให้เป็นแบบนั้นเถอะ
ใช่อย่าเป็นห่วงไปเลยนะอาเมีย เดี๋ยวเราช่วยกันจัดการพวกมันกันแล้วกัน ไปกับด่านที่เก้าขีดสองกันต่อเลยดีกว่า ไม่อยากจะเยินเยอะ ไป ท้าสู้ เริ่มต้นภารกิจ mission start ลุย คุยอะไรกันฮัลโหล กำลังสนุกกันเชียว เดี๋ยวเอาน้องนาเดียไปเผาพวกแกก่อนแล้วกัน นี่ไงมัมมี่เหรอฮะเฮ้ยตัวอะไรโดดมาวะน่ะ ฮัลโหลมัมมี่โดนเผานี่ไงเป็นไงเล่า ไปไหนครับ ชูไม้ชูมือเฮ้ยปล่อยพลังขึ้นเตา <laughs> ฮัลโหล เออ เฮ้ยไอตัวยิงธนูตัวยิงธนู เผาเผา เผา มัมมี่ยากมัมมี่ยากโอ้ตายยากว่ะตายยากเหรอฮะเป็นไงเรียบร้อยอ่ะ อ่าฮะ ลุงนี่ก็ยังไม่หยุดปล่อยพลังเอามันหยุดแล้วเหรอไปไหนเล่า เอามาช่วยอ่า เยี่ยมมากเลยลุง ขอบใจมาก นี่ไง เป็นอะไรเล่าฮะมัมมี่ ลุงขอของหน่อย ของดี อ่าฮะขอบใจของดี อ่ะ เออเอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ไป ว้า เดี๋ยวให้น้องเอลี่ลงก่อนแล้วกันไปโอ้โหมาถึงก็ต้อนรับอย่างนี้กันเลยเหรอฮะ เอ้ยระเบิดมาจากไหน มาไกลกันจังนะเฮ้ย มาไกลกันจังเลยนี่ไงเจอน้องเอลี่เข้าไป เอลี่เอลี่ แช่มันแช่แข็งแช่แข็งแช่แข็งพวกมัน เออมาเยอะจงมอดไหมหลอมละลายซะเถอะเป็นไงเล่า นี่ไงนี่ไงมากันเยอะเหรอฮะมากันเยอะนี่ไงมาโคจัดการที่ ได้เวลาสาดกระสุนปัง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 เป็นไงมึงโอ้ ฮะ มาเจอน้องเอลิแช่แข็ง เป็นไง น้องเอลิแช่แข็ง น้องนาเดียเผาไฟมาโคสาดกระสุนอ่าฉายาครับผม ไม่มีใครตั้งให้ผมตั้งเองฮะ <laughs> โอเค ใจเย็นเด้อโดดโดดเฮ้ยดีนะรอดโอ้โหเสียวไข่วาบ ไอตัวที่ระเบิดมาโคจัดการที่มาโคมาโคหลบกระสุนเออ เฮ้ย หลบกระสุนอย่าลืมหลบระเบิดด้วยนะ โอ้โดนหลายดอกแล้วนะมาโคนะ โดนหลายดอกแล้วนะนี่ไง เอาระเบิดไปกินระเบิดไปกินระเบิดไปกินล่วงซะเป็นไงเล่า ฮะ ตัวหุ่นยนต์อะตัวหุ่นยนต์เป็นไงเรียบร้อยครับผม เสร็จสิ้นภารกิจครับผม Mission Complete อ่าฮะ สกอร์เป็นไงบ้าง ได้คะแนนดี เหมือนเดิมทุกทีแหละ อืมเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับผม คุยกับไลลา
ไลลาฉันคิดว่าแสงลึกลับรอบๆพีระมิดมันเริ่มจางลงแล้วนะ คิดว่าจะได้สู้กับอนูบิสซะอีกดันต้องมาเสียเวลากับทัพมอร์เดน
สู้กับทัพมอร์เดนมันแย่ตรงไหนสำหรับนายมันง่ายจะตายไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่อยู่หรอก แต่มันไม่มีความตื่นเต้นอะไรเลย
งั้นนายลองนึกถึงเรื่องน่าตื่นเต้นในอดีตเพื่อจุดไฟในตัวนายดูเป็นไง
เฮ้ออยากฟังฉันเล่าอีกก็บอกมาเถอะ
ไงล่ะเขารู้ไต่นะไลลา อ่าฮะ กลับไปเรื่องเสริมอีกแล้ว โอเค ไปกันที่เมทัลสลัดภาคสองครับ สงครามเขตดินแดนหนึ่ง พร้อมแล้วก็ท้าสู้เลยฮะ กำลังโดดร่มไปนะครับใจเย็นๆ อ่ะมาแล้วครับผม mission start ไปลุยกันเลย เดี๋ยวเอาน้องนาเดียก่อนแล้วกัน มาไปไหนครับไปไหนครับฮะ ฮีโร่แม่งทำอะไรมันไม่ค่อยได้ ต้องใช้น้องเอลิแช่แข็งแช่แข็งมันน้องเอลิเอลิเออ อะไรเนี่ยปืน F ปืน F ปืนไฟปืนไฟเรามีอยู่แล้วไม่เป็นไร เราไม่สนใจหรอกนี่ไงเผาเผาเหรอฮะมึงลอยลงมาเหรอลอยลงมาชักช้าก็เผาสิครับเฮ้ยดำดำมองมองอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งยิงสวนอือหือโดนจังๆเลยกู ไม่เป็นไรแต่เราไม่ตาย ขอของหน่อย ปืน S ปืน S shotgun shotgun ปึ้ง โคตรแรงปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้ง ปึ้งเป็นไง เป็นไง เจอ shotgun ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองรู้จักไหม ลูกซองลูกซองนี่ไงเรียบร้อย อะไรวะอะไรของแกเนี่ย เฮ้ยเขายิงกันจะตายห่าอยู่แล้วมึงไม่อยู่อะไรแถวนี้ shotgun อีกแล้วมาโคจัดการที่ นี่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 ยิงมากูหมอบ ไป ลุยกันต่อเฮ้ยอะไรอะ <laughs> แม่งมองไม่เห็นแม่งไปแอบอยู่ตรงไอ้ที่ปุ่มกดพอดีเจอสาดกระสุนปัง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 เป็นยังไงเล่า mission complete เลยอ่ะ โอ้ เรียบร้อยด่านนี้ไม่มีบอส ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีบอสให้ตื่นเต้นอยู่ดีแหละ อ่ะ ลุยกันต่อครับผม เดี๋ยวเราสักครู่นะครับกำลังโหลดอยู่ฮะ ไปฟังเรื่องเล่าของมาโคต่ออีกสักหนึ่งด่านนะครับผม มา กับด่านสงครามเขตดินแดนสอง พร้อมแล้วแล้วก็ ท้าสู้เลยครับ ไกลแล้วฮะอีกนิดเดียว กำลังโหลดอยู่ครับผม อย่าเพิ่งใจร้อนกันเด้อ มาแล้วฮะ mission start พร้อมแล้วไปปัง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 นี่ไงนี่ไงนี่ไงอู้มากันเยอะมากันแยะมากันจริงมากันจัง โอ้อยู่กันเพียบเลยโอ้โหตายยากด้วยนะ ฮะ ปืนไฟไม่เอา เดี๋ยวนะเออใช้ปืนไฟให้หมดก่อนโอเค เจอปืนไฟปืนไฟของมาโคปืนไฟของมาโคเป็นยังไงไอ้พวกกามิกาเซ่ มึงมาทิ้งระเบิดอะไรแถวนี้ บิ๊กชีอาวุธกองทัพออกเดินทางด้วยเสียง บิ๊กชีนะฮะไม่ใช่บิ๊กซีครับผมอันนั้นซุปเปอร์มาร์เก็ต <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงยิงอะไรเยอะแยะเนี่ย โอ้เรือลำใหญ่ฮะอู้ปล่อย missile มาเพียบเลยยิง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  อุ้ยมาโคเราใกล้ตายแล้ว ไม่เป็นไรเสียสละหนึ่งตัว ดีกว่าเสียสละทุกตัว ไม่เจอสาดกระสุนปัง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 เป็นยังไง
ได้เวลาสาดกระสุน
เผาน้องนาเดียเผา ต้องอดอาหารแล้ว ต้องอดอาหารยิงป้อมยิงป้อมโอ้โห มาโคโอ้แม่ไปกดเปลี่ยนมาโคเฉยโอ้อะไรวะเนี่ย เอลี่ครับจงมอดไหมหลอมละลายไปซะเป็นยังไงเล่าโอ้โหแก้แค้นแทนมาโคได้สุดยอดมากเลยเอลี่ ขอบใจมาก อ่าฮะ mission complete ครับผม แก้แค้นเสร็จสิ้น โอ้ยแม่งกดเปลี่ยนผิดตัว งานเข้าเลย ว้าวุ่นเลยครับตายเลยฮะมาโคเรา ยังอยู่ที่เลเวลสามสิบเก้านะครับ อ่าเรียบร้อยครับผมดูซิว่าจะไปยังไงกันต่อนะครับผม เดี๋ยวจะเข้ากับเนื้อเรื่องหลักอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะ มาแล้วครับผมเดี๋ยวมาคุยกับเลลากันต่อครับผม
โหสุดยอดเลยน่าตื่นเต้นมากเต็มสิบไม่หักเลย
ไลลาเธอก็พูดเกินไปยกยอฉันเกินไปแล้ว
ฉันพูดจริงๆนะอยากเป็นคนเก่งแบบนายจริงๆ
พูดมาตรงๆเธอมีความแค้นกับทัพมอร์เดนใช่ไหม
ทัพมอร์เดนทำให้ทั้งโลกเกิดความวุ่นวายน้อยคนนะที่จะไม่โกรธแค้นพวกเขา
ก็จริงอ่ะไปกันต่อเถอะ ไม่รู้ว่าป่านนี้พี่อาเมียจะสำรวจทางไปถึงไหนแล้ว
นั่นน่ะสินะ ยิ่งเป็นห่วงอยู่ด้วย ไปกันต่อที่ด่านที่ เก้าขีดสาม นะครับผม โอเค ไปลุยกันต่อเลยครับ พร้อมแล้วกระท้าสู้ฮะ เริ่มต้นภารกิจ Mission Start ไปกันเลยลุย นี่ไงจ้าเอ Hello baby เออเอาไม่ตายเหรอ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เอาเอา ไปเกาะบันไดทำไมล่ะพี่ โอ้โห นาเดียจัดการทีดิ แม่อยู่ดีๆไปยืนเกาะบันได โถพระคุณ เปลี่ยนเป็นเอลี่ครับผม ฮัลโหลอะไรจะยิงไปไหนโอ้โห ยิงเยอะจังเลยนี่ไงแช่แข็งแช่แข็งแช่มัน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 อย่าเหยียบระเบิดก็พอแช่มันแช่มัน แช่มันอืมอย่าเหยียบระเบิด อย่าเหยียบระเบิดนะเว้ย ฮัลโหลใช้โดนอืมยิงช่วยกันยิงช่วยกันแช่ช่วยกันแช่หลบ ช่วยกันแช่ โอเคช่วยกันแช่เป็นยังไงเรียบร้อยอ่าฮะ อันนี้ก็ยิงอยู่ได้ขยันยิงขยันตอด ตอดดีนัก เจอแช่คืนครับ ตอดดีนัก จงมอดไหมหลอมละลายซะเถอะ เป็นยังไงหลอมละลายไปพวกมึง เครื่องระเบิดไปไหนฮัลโหลนี่ ข้างล่างอยู่กันเพียบเลย ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ ฮะ พี่สาวคนสวยมาแล้วไอ้มัมมี่ส้นตีน
โอเค
มาโคเอาไม่เอาเอานาเดียดีกว่าเผามันนี่ไง เผามันเอ้ยอะไรอะอะไรมันอยู่ข้างในฮัลโหล ออกมาออกมาออกมาออกไม่ออกออกไม่ออกไม่ออกกูเผาเผาเผาออกมา ออกมาเลยหรือยังอ๋อมัมมี่ มัมมี่ เรียบร้อยครับผมอ่าฮะ นี่ไง ลงมาแล้วเจอมัมมี่อีก เออมากันเยอะมากันเพียบเลยนี่ไงเผา มัมมี่จ๋า เฮ้ยมัมมี่แฟรงเกตมัมมี่แฟรงเกนสไตน์ เผามันเผาเหมือนกัน อย่าปล่อยให้มันรอด
โอเค
เปลี่ยนเป็นมาโคได้เวลาสาดกระสุนนี่ไงปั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 งโอ้แตกอีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
ได้เวลาสาดกระสุน
ไอ้มัมมี่ยิงธนูมึงยิงอยู่ได้ธนูเนี่ยยิงอยู่ได้เฮ้ย ยิงมายิงกลับไม่โกงครับผม มา เรียบร้อย อะไรก็ไม่รู้ครับไหผี ห้ามผวนนะ เฮ้ยมาอีกแล้วไอ้ไหผีไอ้ไหผีมึงอะไรของมึงเนี่ย เฮ้อ อะไรอ่ะเฮ้ยตรงพื้นนั่นอะไรเฮ้ยตรงพื้นนั่นอะไร ตกลงไปเลือดลดนะฮะ มีสิทธิ์ขิดได้ มาเผาให้เกลี้ยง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  อันนี้อะไรแม่มดเหรอฮะ
โอเค
แม่มดเจอมาโคมาโคเจอแม่มด นี่ไงมาป่าแม่มดโดยเฉพาะนะจ๊ะ บอกให้ปั๊บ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  มาดิ นี่ไงเจออูฐ อูฐพ่นไฟเป็นยังไงเล่า ยังยังไม่จบยังไม่จบ อูฐสายฟ้านี่ไงปั๊บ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 อูฐยิงปืนนี่ไง อูฐยิงปืนเป็นยังไงเรียบร้อยยังอาฮ่าเรียบร้อยครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับอ้าวเรียบร้อยครับผม ภารกิจเสร็จสิ้น Mission Complete เรียบร้อยฮะ ดูซิได้คะแนนเท่าไหร่ อ๋อเยอะอยู่นะเอาไปทำอะไรได้วะคะแนนเนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปคุยกับไลลากันต่อเลยแล้วกันครับ
นั่นถูกต้องถูกต้องที่สุด
อะไรถูกต้องอ่ะ
เนื้อหาที่ศิลานี้บันทึกเอาไว้ได้ยืนยันข้อมูลในงานวิจัยโครงสร้างภายในพีระมิดของพ่อฉันน่ะ
วิจัยเหรอพ่อของเธอเป็นนักวิชาการเหรอ
เออสอนวิชาพลังงานกลในมหาลัยแล้วก็เป็นนักวิจัยสิ่งก่อสร้างโบราณด้วย
เก่งเก่งจัง
ศิลานี่เขียนรหัสโบราณอะไรอ่ะไลลาเธออ่านออกไหม
นี่คืออักษรของเมืองคำเต้โบราณมันอธิบายถึงวิธีการไปสู่ศาลของฟาโรห์ มีเพียงผู้กล้าที่มีหัวใจเต็มเปี่ยมร่างกายแห่งระเบียบและสายตาเฉียบแหลมเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์พบกับฟาโรห์ได้นะ
จะเป็นไปได้ยังไงต้องครบถ้วนอะไรขนาดนั้นเยอะเกินไปแล้ว
กล้ากล้าหน่อยดิ นายจะต้องผ่านการทดสอบของเทพโบราณก่อน เพื่อเป็นการพิสูจน์ความแข็งแกร่งของนาย
ถ้ามันแก้ปัญหาด้วยการต่อสู้อะนักรบอย่างฉันก็ไม่มีปัญหาหรอกนะ
ใช่ ระดับนี้แล้วอ่ะไม่มีปัญหาหรอกนะ อ่าฮะ มันเป็นด่านที่สิบแล้วนะครับ โอเค ยังไง part ที่สิบก็ขอตัดจบแค่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ part ที่สิบเอ็ด ขอบคุณครับ